สวัสดีครับ วิดีโอนี้ยินดีเสนอ เทคนิคการผูกห่วงคล้องยึดแบบเงื่อนเป็น ซึ่งเรานำเสนอแบบลักษณะของการใช้เชือกพัน โดยใช้เชือกหลักพันเนี่ยยึดกับตัวห่วงเงื่อนเป็นเนี่ยสองรอบนะครับ แต่ถ้าเป็นรอบเดียวเนี่ยจะเป็นเงื่อนห่วงคล้อง Cosmic Loop นั่นเอง แต่เรา เขาเรียกนำเสนออีกหนึ่งวิธีในการยึดปมให้เกิดความมั่นคงโดยใช้พันสองรอบจากเชือกหลัก วิธีแก้ก็แก้ง่ายลักษณะนี้นะครับ ห่วงนี้เหมาะสำหรับการคล้องยึดกับอุปกรณ์หรือวัตถุสิ่งของ วิธีทำถ้าพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้และฝึกทำไปด้วยกันเลยครับ เตรียมเชือกที่จะผูก ปลายเชือกยาวประมาณ 3 คืบ เพราะเราต้องพันสองรอบนะครับ หลังจากนั้นขมวดปลายเชือกกลับเข้ามาแบบนี้ เป็นหูลักษณะนี้ มันก็เลยต้องใช้ปลายเชือกยาว หลังจากนั้นนะครับ ใช้เชือกวิ่งเนี่ยนะครับ อยู่ข้างบนกับปลายเชือกคือตัวนี้ แล้วพันลงมาข้างล่าง รอบนิ้วโป้งไปสองรอบ หนึ่ง สอง พอพันรอบแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็ใช้นิ้วโป้งจับเชือกที่พันนะ แล้วใช้เชือกห่วงเนี่ยวนลงมาข้างล่างนิ้วโป้งแบบนี้ หลังจากนั้นเราใช้ขมวดปลายเชือกเนี่ยเพื่อที่จะล็อกปลายเชือกแล้วก็ทำเป็นเงื่อนเป็นสอดเข้าไปในห่วงเชือกสองเส้นที่นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับไว้ ได้แบบนี้ อย่างนั้นเราก็ดึงจัดเข้าที่เลย เห็นไหมครับ ได้แล้ว ผูกสำเร็จก็จะได้แบบนี้ ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย FC สามารถนำไปปรับใช้และฝึกทำให้เกิดทักษะ เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันหรืองานต่างๆที่เราประสงค์ที่จะใช้นั่นเอง ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ